จอตรงรุ่นสุดปังที่ฮิตที่สุดในตอนนี้นะคะ สเปคแรงที่สุดเลยคือแรม6 รอม 128 ค่ะ รุ่นนี้ใช้งานได้ 2 ระบบนะคะ ทั้ง Wi-Fi แบบ 5G นะคะ หรือว่าจะใส่ซิมการ์ดก็ได้นะคะ รุ่นนี้ใส่ซิมการ์ดได้ด้วยค่ะ รองรับทั้ง 2 ระบบเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้อย่างแรงเลยนะคะ เป็นแรม6 รอม 128 ค่ะ ดูการทัชสกรีนนะคะ ลื่นมากเห็นไหมคะ ทัชปุ๊บมาปั๊บแตะปุ๊บมาปั๊บเลยค่ะ ไม่ต้องรอนานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีระบบเสียงแบบ DSP นะคะ 30 band ค่ะ เป็น DSP 5.1 นะคะ ปรับได้ 30 band เลย นี่นะคะ 3 หน้า ปรับได้ตามใจเลยนะคะ อยากได้แบบไหนนะคะ มีให้เลือกปรับแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวแอปพลิเคชันนะคะ ก็ให้ฟังก์ชันการใช้งานมาแบบหลากหลายมากๆ แต่ถ้ายังไม่พอนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปโหลดใน Play Store ได้เลยค่ะ นี่นะคะ โหลดได้ทุกแอปพลิเคชันที่ต้องการเลยค่ะ ไปดูความคมชัดของตัว YouTube นะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถดูได้สูงสุดถึง 1080p นะคะ ให้ความคมชัดแล้วก็เสียงดีมากๆค่ะ สามารถเลือกได้ถึง 1080p นะคะ ความชัดเจนนะคะ
You say you love
กดปุ๊บมาปั๊บเลยนะคะ
me, we're nothing more than friends. You're not my lover, more like a brother. I know you since we were like 10. Yeah, don't mess it up, talking that shit. Only gonna push me away, that's it. When you say you love me, that make me crazy. Here we go again.
รุ่นนี้นะคะยังสามารถนะคะใช้งานคำสั่งด้วยเสียงได้นะคะ เปิดเพลงฮิตล่าสุด นี่นะคะ เราก็ยังสามารถใช้คำสั่งเสียงจาก YouTube ได้เลยค่ะ จอรุ่นนี้นะคะมี Google Map สามารถนำทางได้แบบ Real Time เลยค่ะ กดปุ๊บนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ปั๊บเลย เพราะรุ่นนี้นะคะเป็นแรม6 รอม 128 ค่ะ ให้ความไวมากๆค่ะ ไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สามารถใช้คำสั่งเสียงกับ Google Map ได้ด้วยนะคะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปยังทางคู่ขนานถนนพหลโยธินแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนพหลโยธิน
หรือจะเล่นทั้ง2หน้าจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ฟังเพลงไปด้วย และก็นำทางเป็น Google Map ไปด้วย รุ่นนี้ก็ยังสามารถทำได้เหมือนเดิมค่ะ ใช้งานฟังก์ชัน2หน้าจอง่ายๆเลยค่ะ ฟังเพลงไปด้วยและนำทางไปด้วยนะคะ
อยากจะถามให้มันแน่ใจก่อน ก่อนที่เราสองจะเดินไปไกล
ส่วนฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะคะ โทรเข้าโทรออกฟังเพลงนะคะ USB นะคะ ตัวนี้เราก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะคะ
ไม่มีสัญญาณ GPS
และยังมีฟังก์ชัน FM นะคะ ใช้งานได้เหมือนเดิมปกติเลยนะคะ จอตัวนี้นะคะ เป็นจอตรงรุ่นนะคะ Built-in ใส่ได้หลายรุ่นเลยนะคะ ที่ร้านมีให้เลือกมากกว่า 100 รุ่นเลยนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Vigo นะคะ Triton Mirage นะคะ รถ City หรือรถรุ่นอื่นๆนะคะ สามารถสอบถามแอดมินได้เลยค่ะ ทางเรานะคะก็มีหน้าร้านนะคะ มีบริการติดตั้ง และยังมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ ลูกค้าสนใจรุ่นไหนสอบถามทักแชททางแอดมินได้เลยนะคะ
Everyone wants to see these scenes bigger.